สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพฤหัส สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้เป็นวันพฤหัสในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด เทศกาลธรรมดานะครับ จะนำเอาบทอ่านจากคำสอนของนักบุญโคลัมบันเช่นเดียวกันกับเมื่อวานนี้ แต่ว่ามีอีกตอนหนึ่งที่ท่านบอกว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นสารพัดของเรา พี่น้องที่รักเราจงติดตามกระแสเรียกที่เราถูกเรียกจากชีวิต เข้าสู่บ่อน้ำพุแห่งชีวิต ซึ่งไม่ใช่เป็นธารน้ำทรงชีวิตเท่านั้น แต่เป็นบ่อน้ำพุแห่งชีวิตนิรันดร พระองค์เป็นบ่อน้ำพุแห่งความสว่างและการส่องสว่างภายในจิตใจ เพราะสามสิ่งนี้มาจากพระองค์คือปรีชญาณชีวิตและแสงสว่างนิรันดร ต้นกำเนิดแห่งชีวิตเป็นบ่อน้ำพุแห่งชีวิต ผู้สร้างความสว่างฝ่ายจิต ฉะนั้นเราจงแสวงหาบ่อน้ำพุแห่งความสว่าง ชีวิตและน้ำทรงชีวิตโดยสบประมาทสิ่งที่เราเห็น โดยการละทิ้งโลก และโดยการเข้าไปอาศัยอยู่ในสวรรค์ชั้นสูงสุด เราจงแสวงหาสิ่งเหล่านี้เหมือนคนฉลาด และเหมือนปลาที่ฉลาด เราจะได้ดื่มน้ำทรงชีวิตซึ่งไหลไปสู่ชีวิตนิรันดร ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเมตตา พระเจ้า ผู้ทรงพระทัยดี ข้าพเจ้าปรารถนาให้พระองค์รวมข้าพเจ้า เป็นหนึ่งเดียวกับธารน้ำนี้ เพื่อข้าพเจ้าจะได้ดื่มน้ำแห่งชีวิต จากบ่อน้ำทรงชีวิต พร้อมกับคนอื่นๆที่กระหายพระองค์ ข้าพเจ้าจะได้อาศัยอยู่ในแดนสวรรค์นี้ตลอดไป และได้ชื่นชมอยู่กับความหวานฉ่ำเต็มที่ และข้าพเจ้าจะกล่าวว่า ช่างหวานฉ่ำนี่กระไรบ่อน้ำพุทรงชีวิต ซึ่งไม่รู้จักเหือดแห้ง เป็นน้ำที่ไหลไปสู่ชีวิตนิรันดร พระเจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นบ่อน้ำพุนั่นเอง ที่ต้องปรารถนาและที่ต้องดื่มอยู่เสมอ ข้าแต่พระคริสต์เจ้า โปรดประทานน้ำนี้แก่เรา เพื่อเป็นธารน้ำทรงชีวิตไหลไปสู่ชีวิตนิรันดร ข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์ ขอขอบพระคุณยิ่งใหญ่ของพระองค์ ใครเล่าไม่รู้จักพระองค์ พระองค์คือกษัตริย์และผู้ทรงสิริรุ่งโรจน์ พระองค์ได้ประทานพระคุณยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ ไม่มีอะไรใหญ่กว่าพระองค์ พระองค์ได้ประทานพระองค์เองแก่เราและเพื่อเรา ฉะนั้นจึงขอพระองค์โปรดบันดาลให้เรารู้จักสิ่งที่เรารัก เพราะเราไม่ได้ขออะไรอื่นนอกจากขอพระองค์ประทานพระองค์เองแก่เรา พระองค์เป็นสารพัดของเรา เป็นชีวิตความสว่างความรอดอาหารและเครื่องดื่มของเรา พระเจ้าของเรา ข้าแต่พระเยซูเจ้า เราวอนขอพระองค์โปรดดลใจเรา ด้วยพระปราณของพระจิตของพระองค์ โปรดแทงดวงวิญญาณของเราด้วยความรักของพระองค์จนว่าวิญญาณของเราแต่ละคนนั้น และทุกคนจะสามารถพูดความจริงว่าจงแสดงแก่ข้าพเจ้าซึ่งความปรารถนาของวิญญาณของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าได้รับบาดแผลด้วยความรักของพระองค์นี่คือบาดแผลที่ข้าพเจ้าปรารถนา พระเจ้าข้าโปรดเป็นบุญ พระเจ้าข้าเป็นบุญของวิญญาณที่ได้รับบาดแผลด้วยความรักวิญญาณเช่นนี้แสวงหาบ่อน้ำพุแห่งชีวิตนิรันดร์และดื่มจากบ่อน้ำพุนี้ ยิ่งดื่มยิ่งกระหายยิ่งดื่มมากขึ้นเท่าไหร่ความกระหายก็ยิ่งทวีมากขึ้นเป็นลำดับฉะนั้นวิญญาณรักมากขึ้นเท่าไหร่ก็อยากรักมากขึ้นเพียงนั้นความทุกข์ทรมานของเขาใหญ่เท่าไหร่การรักษาก็มากขึ้นเพียงนั้นในทำนองเดียวกัน ขอพระเจ้าของเราพระเยซูคริสต์เจ้าแพทย์ที่ดีและบันดาลความรอดโปรดทำให้ ที่ระลึกของวิญญาณของเรานั้นเป็นบาดแผลด้วยบาดแผลที่รักษาให้หาย พระเยซูคริสต์เจ้าเดียวเท่านั้น พระองค์ทรงครองราชย์ร่วมกับพระบิดาและพระจิตตลอดนิรันดร อาเมนนะครับก็ทำนองเดียวกันกับเมื่อวานที่บอกไว้นะครับก็ท่านนักบุญโคลัมบันอธิการก็เปรียบเทียบเปรียบเทียบชีวิตแห่งความสุขแห่งความ จริงแห่งความก้าวหน้าในฐานะที่เป็นคริสตชนเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าเนี่ยด้วยการยกเรื่องของน้ำทรงชีวิตนะน้ำน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับ คนสมัยก่อนนะและยิ่งในแถวแถวแถว อิสราเอลนั้นก็แน่นอนที่สุด เป็นดินแดนทะเลทรายเพราะนั้นน้ำมีความสำคัญ เป็นสิ่งที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตจะทำให้ชีวิตนั้นตามธรรมชาตินะก็เจริญก้าวหน้าและก็สดชื่น ทำให้ ทั้งสัตว์ทั้งพืชทั้งคนทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั้นก็เจริญเติบโต เพราะนั้น ก็หลายครั้งในพระวสารก็ตามในพระวาจาพระคัมภีร์ก็ตามจะพูดถึงน้ำแล้วก็น้ำทรงชีวิตซึ่ง แน่นอนเป็นคำเปรียบเทียบก็หมายถึงองค์พระเยซูเจ้าหมายถึงความรักของพระเป็นเจ้าที่มอบองค์พระเยซูเจ้ามาเป็น สิ่งที่จะทำให้มนุษย์นั้นได้ อิ่มหนำได้สดชื่นได้เจริญเติบโตขึ้น อย่างดีอย่าง ถูกต้องและอย่างเหมาะสมในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้าเป็นเพื่อนพี่น้องที่จะต้องทำดีต่อกันและกันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ท่านนักบุญโคลัมบันนั้นได้สาธยายไว้ท่านได้เปรียบเทียบตลอดในในสิ่งที่ท่าน ได้สอนนะก็เปรียบเทียบน้ำทรงชีวิต แล้วก็เราก็เข้าใจดีคำว่าน้ำทรงชีวิตก็หมายถึง ความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้ามีต่อเราโดยผ่านทางองค์พระเยซูเจ้าและแน่นอนมีแบบอย่างต่างๆของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบรรดานักบุญ ที่ได้เจริญชีวิตและได้เป็นแบบอย่างให้กับเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ใช้ชีวิตของเราที่จะ มั่นใจในความรักอันยิ่งใหญ่นี้ต่อๆไปในแต่ละวันให้เราทำความดีให้เราประพฤติชอบให้เราได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่กันและกัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ